I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุการลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ Breaking News ดีลฟาบินโญ่ล่มนะครับเตรียมกลับมาซ้อมกับทีมในวันพุธเดวิดออสตีนนะครับออกมาครั้งนี้เอาแทบตกเก้าอี้กันเลยทีเดียวเมื่อบอกว่าได้รับการยืนยันว่าดีลของฟาบินโญ่กับอัลอิติฮัดซอแวลล่มลงแล้วโดยลิเวอร์พูลจะเรียกฟาบินโญ่กลับมาซ้อมร่วมกับเพื่อนเพื่อนร่วมทีมในวันพุธนี้ออสตีนกล่าวว่าดีลนี้ติดขัดไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องหมาของฟาบินโญ่อย่างที่มีข่าวออกมากันแต่อย่างใดนะครับ โดยลิเวอร์พูลได้ขีดเส้นใต้ฟาบินโญ่จะต้องกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมกับสโมสรในวันพุธนี้และถ้าหากการย้ายทีมของเขานั้นยังไม่เกิดขึ้น ฟาบินโญ่กองกลางจากบราซิลของลิเวอร์พูลที่กำลังตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่ามีโอกาสสูงมากพอสมควรเลยทีเดียวที่ตัวของเขานั้นอาจจะไม่ได้ย้ายทีมออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในลีกซาอุดิอาระเบียตามที่ตั้งใจกันเอาไว้ในตอนนี้ หลังจากที่ณตอนนี้มีคำยืนยันที่ชัดเจนออกมาว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้กำหนดเส้นตายในการย้ายทีมของฟาบินโญ่เอาไว้แล้วว่าจะต้องกลับมารายงานตัวที่สโมสรลิเวอร์พูลในวันพุธนี้และถ้าหากการย้ายทีมของเขานั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้ถือว่าเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์แล้วนะครับที่ฟาบินโญ่เดินออกจากลิเวอร์พูลและไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับช่วงเก็บตัวปรีซีซั่นของลิเวอร์พูลที่ประเทศเยอรมันและการที่ฟาบินโญ่นั้นไม่ได้เก็บตัวปรีซีซั่นกับทีมนั้นมันก็แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วว่าฟาบินโญ่นั้นต้องการที่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลแต่ถึงนั้นดูเหมือนว่าจนถึงณตอนนี้ข้อเสนอจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ที่ทางอัลอิติฮัดได้ยื่นเข้ามาให้ลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นมีโอกาสที่จะไม่เกิดขึ้นหลังจากที่จนถึงณตอนนี้ลิเวอร์พูลยังไม่ได้รับค่าตัวจากดีลการย้ายทีมในครั้งนี้แต่อย่างใดซึ่งนั่นมันก็ทำให้มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลอาจจะกำลังเตรียมที่จะยกเลิกการขายฟาบินโญ่ให้กับทางด้านของอัลอิติฮัด โดยตามรายงานล่าสุดนะครับจาก Global Esporte สื่อสัญชาติบราซิลก็ได้ออกมาให้ข่าวว่าความล่าช้าในการย้ายทีมของฟาบินโญ่นั้นเกิดขึ้นจากความล่าช้าของหน่วยงานราชการในประเทศซาอุดิอาระเบียที่ณตอนนี้ยังไม่สามารถอนุมัติเม็ดเงินในการย้ายทีมของฟาบินโญ่ให้กับทางอัลอิติฮัดโดยทางหน่วยงานนะครับที่มีอำนาจอนุมัติเงินทุนดังกล่าวนี้มองว่ายังไม่เห็นถึงความจำเป็นในการซื้อนักเตะรายนี้ของทางอัลอิติฮัดซึ่งนั่นทำให้ทางธนาคารไม่อนุมัติเงินกู้จำนวนดังกล่าวนั่นเองซึ่งนั่นอาจจะทำให้อัลอิติฮัดไม่มีเงินที่สามารถนำมาจ่ายเป็นค่าตัวในการย้ายทีมของฟาบินโญ่ให้กับลิเวอร์พูลได้โดยล่าสุดทางด้านของเดวิดออสไตน์นะครับนักข่าวชื่อดังจาก The Athletic ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่าในตอนนี้สถานการณ์การยึดทีมของฟาบินโญ่กำลังอยู่ในอันตรายและลิเวอร์พูลได้ขีดเส้นตายเอาไว้แล้วว่า ตัวของฟาบินโญ่นั้นจะต้องกลับมารายงานตัวกับสโมสรในวันพุธนี้นะฮะซึ่งจะเป็นหนึ่งวันก่อนที่ลิเวอร์พูลจะเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งแน่นอนว่าเมื่อฟาบินโญ่กลับมารายงานตัวที่สโมสรตัวของคนนั้นก็จะต้องเดินทางไปทัวร์ปรีซีซั่นที่ประเทศสิงคโปร์กับสโมสรลิเวอร์พูลในทันทีดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าโอกาสการย้ายทีมของฟาบินโญ่นั้นอาจจะหมดลงไปในทันทีเพราะลิเวอร์พูลอาจจะมีแผนขายเขาออกจากทีมอีกต่อไปแล้วดังนั้นตอนนี้ฟาบินโญ่เหลือเวลาอีกเพียงแค่วันเดียวเท่านั้นนะครับกับการย้ายทีมของเขาเพราะถ้าหากลิเวอร์พูลไม่ได้รับค่าตัวในการย้ายทีมจำนวน สี่สิบ ล้านปอนด์ภายในวันนี้ฟาบินโญ่จะต้องเดินทางกลับมารายงานตัวที่สโมสรลิเวอร์พูลในทันทีนั่นเองนะฮะโอ้โห ก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าดีลของฟาบินโญ่ล่มนั้นไม่ได้เกี่ยวกับหมานะครับที่ฟาบินโญ่มีข่าวออกมาแต่อย่างใดนะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องเงินนั่นเอง โชคดีนะเพื่อนลาก่อนคลิปหลุดแฮนเดอร์สันถ่ายวิดีโออำลาหงแดง สงสัยจะจริงแล้วนะครับเมื่อเปิดเผยคลิปจอร์แดนแฮนเดอร์สันถ่ายวิดีโออำลาลิเวอร์พูลเผยคลิปอำลาหง ดีแอนฟิลด์ทอนะครับสื่อท้องถิ่นชื่อดังของลิเวอร์พูลเปิดเผยคลิปที่จอร์แดนแฮนสันกองกลางกัปตันทีมลูกกำลังถ่ายวิดีโอเพื่อกล่าวคำอำลาสโมสรที่สนามแอนฟิลด์เมื่อช่วงบ่ายวันอังคารที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นนะครับ หลังจากนักเตะใกล้ย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมานะครับแฮนเดอร์สันก็มีข่าวกับอัลอิติฟากแทบไม่เว้นวันหลังจากที่ทีมของลีกซาอุดิอาระเบียเพิ่งแต่งตั้งสตีเวน เจอราร์ดเป็นกุนซือคนใหม่และตำนานมิดฟิลด์หงแดงก็เชื่อได้ว่าแฮนเดอร์สันเหมาะสมที่จะเข้ามาเป็นแกนหลักของทีมโดยว่ากันว่าอัลอิติฟากนะครับยอมจ่ายค่าเหนื่อยกับแฮนเดอร์สันอยู่ที่สัปดาห์ละ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ประมาณ สามสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการประกาศถึงดีลนี้อย่างเป็นทางการ ก่อนหน้านี้นะครับเดลินิวส์อ้างว่ากัปตันเฮนโดได้กล่าวคำอำลาเหล่าเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลแล้วแต่ล่าสุด The Anfield Talk นะครับจัดการเปิดคลิปวิดีโอที่คาดการณ์ว่ามิดฟิลด์เลือดผู้ดีในวัย สามสิบสาม ปีกำลังถ่ายทำวิดีโอเพื่อกล่าวคำอำลาทุกๆคนผ่านแพลตฟอร์ม Twitter ทั้งนี้นะครับเฮนเดอร์สันซึ่งค้าแข่งกับหงแดงมานานถึง สิบสอง ปีและลงเล่นกับสโมสรจำนวนถึง สี่ร้อยเก้าสิบสอง นัดยิงได้ สามสิบสาม ประตูพร้อมทำหน้าที่คว้าแชมป์มามากมายรวมทั้งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาดการณ์ว่าจะเซ็นกับอัลอิตติฟักนะครับ สาม ปีและน่าจะเปิดตัวกัปตันสังกัดใหม่ภายในสัปดาห์นี้ ก็ขอให้โชคดีนะฮะสำหรับกัปตันเฮนโดคุณคือตำนาน ลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับเพื่อขอซื้อตัวโรเมโอ ลาเวียอย่างเป็นทางการแล้วแต่ถูกทางเซาท์แฮมป์ตันตอบปฏิเสธทันควันพร้อมยืนยันว่าต้องได้ค่าตัวที่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น สโมสรลิเวอร์พูลกับทีมดังในศึกเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัวเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานนี้ว่าได้ทำการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกจำนวน สามสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้แต่สุดท้ายแล้วนะครับข้อเสนอดังกล่าวของทีมหงส์แดงนั้นก็ถูกทางทีมนักบุญเซาท์แฮมป์ตันตอบปฏิเสธกลับมาแบบไม่ยินดีในระยะเวลาอันรวดเร็วโดยทางเซาท์แฮมป์ตันนี้ยืนยันว่าต้องการค่าตัวจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้นสำหรับดีลการย้ายทีมของโรมิโอลาเวียในครั้งนี้พร้อมยืนยันอย่างหนักแน่นนะครับว่าจะไม่มีทางพิจารณาข้อเสนอที่มีราคาที่ต่ำกว่านี้อย่างเด็ดขาด เดี๋ยวตามรายงานจากเดวิสออสตีนนะครับนักข่าวชื่อดังจากเดอะแอตแลนติกก็ได้ออกมาระบุว่าทางลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน สามสิบห้า ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อตัวโรมิโอลาเวียเข้าสู่ทีมนั้นเป็นเรื่องจริงและข้อเสนอของพวกเขานั้นก็ถูกทางเซาท์แฮมป์ตันตอบปฏิเสธในทันทีมันก็เป็นเรื่องจริงเช่นเดียวกันดังนั้นมันก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะทางเซาท์แฮมป์ตันต้องการค่าตัวในดีลการย้ายทีมของนักเตะรายนี้ ห้าสิบ ล้านปอนด์ซึ่งแน่นอนว่าลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอครั้งที่สองภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ เพื่อปิดดีลนักเตะรายนี้ให้ได้ภายในสัปดาห์นี้นะครับ โดยที่ผ่านมานั้นการเจรจาการย้ายทีมของโรมิโอลาเวียนั้นทั้งสองสโมสรมีการเจรจาคืบหน้าไปมากและทั้งสองสโมสรก็ตกลงที่จะทำธุรกิจร่วมกันและได้เปิดไฟเขียวให้โรมิโอลาเวียสามารถย้ายทีมได้และทางด้านของโรมิโอลาเวียนั้นนะครับก็มีความต้องการเป็นอย่างมากที่เขาอยากจะย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลและได้แจ้งเรื่องดังกล่าวให้กับทางเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาได้รับทราบแล้วว่าให้ใช้ความพยายามในการพาตัวของเขานั้นไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลให้ได้โดยเร็วที่สุดแน่นอนว่าณตอนนี้ทางเซาท์แฮมป์ตันกำลังรอรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลและพร้อมปล่อยตัวออกจากทีมในทันทีถ้าหากได้ค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์แต่ทีนั้นก็มีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายค่าตัวในเดี๋ยวนี้ที่ไม่เกิน สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ ดังนั้นนะครับเราต้องมารอลุ้นกันต่อไปแล้วนะครับว่าถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอครั้งที่สองให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันพิจารณาแล้วก็ทีมนักบุญจะยินดีที่จะปล่อยตัวนักเตะรายให้กับทางลิเวอร์พูลหรือไม่ส่วนโรเมโอลาเวียนะครับชัดเจนเขาอยากย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับเหลือแค่การตกลงเรื่องค่าตัวเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชมจับตาดูดีลนี้ให้ดีๆในสัปดาห์นี้นะครับอาจจะมีการปิดดีลกันได้สำเร็จนะฮะเพื่อที่จะได้พาตัวโรมิโอลาเวียไปทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียกับประเทศสิงคโปร์นั่นเองนะครับ สื่อเชื่อว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญอาจจะเล่นเกมสุดท้ายให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วและเขาจะไม่ได้กลับมาที่สโมสรอีกต่อไปแล้วหลังไปวิจารณ์เจอร์เก้นคล็อปอย่างรุนแรงหลังจากเมื่อวานนี้มีข่าวใหญ่ออกมาสำหรับสโมสรลิเวอร์พูลครับหลังจากที่ทางด้านของฟาบิโอ คาร์วัลโญที่เพิ่งย้ายไปค้าแข่งกับอาบาเลซิกแบบยืมตัวนั้นก็ได้พูดโจมตีใส่ไปยังเจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลว่าไม่เคยพูดคุยกับเขาเลยและไม่เคยสอนฟุตบอลให้เขาเลยและไม่เคยให้คำปรึกษาอะไรด้วยและที่ผ่านมาตลอดหนึ่งปีนั้นตัวของเขาเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตนเองหลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมานั้นนะครับฟาบิโอ คาร์วัลโญมีโอกาสลงสนามกับลิเวอร์พูลไปเพียงแค่ สาม ร้อยสี่สิบ นาทีเท่านั้น โดยนักเตะในวัย ยี่สิบ ปีรายนี้กล่าวว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่เคยเข้ามาพูดคุยและให้คำแนะนำอะไรกับตัวเขาเลยซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเพราะก่อนที่ผมจะย้ายมาจากฟูลแลมนั้นผมศึกษาสโมสรลิเวอร์พูลและผู้จัดการทีมรายนี้มาเป็นอย่างดีจึงตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมด้วยแต่ผมก็มีเวลาอยู่กับลิเวอร์พูลเพียงแค่ปีเดียวดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ถึงความสามารถที่แท้จริงของผม โดยทางด้านของเว็บไซต์ Transfer Market Web ที่รวบรวมข้อมูลนักเตะเอาไว้ได้มากที่สุดนั้นก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญนั้นนะครับอาจจะไม่รับอนุญาตให้เดินทางกลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วหลังจากออกมาวิจารณ์เจอร์เก้นคล็อปอย่างรุนแรงและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือฟาบิโอ คาร์วัลโญเป็นผลผลิตของจูเลียนวอร์ดและไม่ใช่ของยอสมาเก้และในตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าอนาคตของคาร์วัลโญนั้นกำลังมืดมนแบบสุดๆกับสถานการณ์ของเขากับลิเวอร์พูลในเวลานี้และเชื่อได้ว่าตัวของเขานั้นหมดสัญญายืมตัวกับทางอาร์เบไลป์ซิกเมื่อไหร่แล้วก็เขาก็คงจะต้องมองหาการย้ายทีมเข้าสู่สโมสรใหม่ในทันทีเพราะลิเวอร์พูลนั้นไม่ต้องการเก็บตัวของเขาเอาไว้ใช้งานอีกต่อไปแล้วโดยที่ผ่านมานั้นนะครับทางด้านของเจอร์เก้นคล็อปก็เคยออกมาเชือดนักเตะที่มีการวิจารณ์ตัวเขาแบบเสียหายไปแล้วครั้งหนึ่งนั่นก็คือรายของมามาดูซาโกกองหลังชาวฝรั่งเศสที่ตอนนั้นตัวของเขาทำท่ากวนประสาทใส่ทางเจอร์เก้นคล็อปในแคมป์เก็บตัวปรีซีซั่นที่ประเทศสหรัฐอเมริกาจนถูกส่งตัวกลับสโมสรในทันทีจากนั้นเขาก็หมดอนาคตกับลิเวอร์พูลและถูกขายกับทางคริสตัลพาเลซในปี สองพันสิบเจ็ด นั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าสถานการณ์ของฟาบิโอ คาร์วัลโญนั้นก็ไม่ได้แตกต่างกับกรณีของมามาดูซาโก้เท่าไหร่นักเพียงแต่ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนักเตะรายนี้อยู่คนละทีมจากเจอร์เก้นคล็อปซึ่งแน่นอนว่าฟาบิโอ คาร์วัลโญก็จะถูกตัดหางปล่อยวัดไปอีกคนอย่างแน่นอนและไม่น่าจะได้กลับมาที่สโมสรลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วนะครับ มากกว่าเรืออีกแรดฟอร์ดยกให้หงแดงลิเวอร์พูลคือทีมที่ไม่ชอบมากที่สุดมาคัส แรดฟอร์ดนะครับกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกให้หงแดงลิเวอร์พูลเป็นทีมที่เขาไม่ชอบมากที่สุดซึ่งก็มากกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้คู่ปรับร่วมเมืองเสียอีกดาวยิงในวัย ยี่สิบห้า ปีให้สัมภาษณ์กับแกรี่ เนวิลอดีตแบ็คขวาของทีมปีศาจแดงในรายการ The Overlap ลิเวอร์พูลจริงๆแล้วผมก็ไม่ชอบพวกเขาทั้งคู่นะแต่ผมก็ไม่ชอบลิเวอร์พูลมากกว่าแรดฟอร์ดตอบแข้งรุ่นพี่ถึงทีมที่เขาไม่ชอบมากที่สุด โรมาโนโหมมาเน่บินไปถึงญี่ปุ่นสัปดาห์นี้เพื่อคุยเรื่องการย้ายทีมซาดิโอมาเน่ตัวรุกชาวเซเนกัลของไบเยิร์นมิวนิกเตรียมบินลัดฟ้าถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับเพื่อพูดคุยกับอัลนาซาร์สโมสรจากลีกซาอุดิอาระเบียโดยคาดการณ์ว่าจะเป็นภายในสัปดาห์นี้เพื่อเปิดฉากคุยเรื่องการย้ายทีมจากการรายงานของฟาบริซิโอ โรมาโนเจ้าพ่อข่าวสุดแม่นแห่งตลาดการซื้อขายนักเตะ เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่าบิยอนส์เบเซเมอร์เอเย่นต์ส่วนตัวของอดีตดาวเตะหงแดงลิเวอร์พูลซาดิโอมาเน่ในวัย สามสิบเอ็ด ปีจะเดินทางมายังประเทศญี่ปุ่นเพื่อเข้าเจรจากับอัลนาเซอร์ที่มีอุ่นเครื่องปรีซีซั่น กับโอกาสและความเป็นไปได้ในการย้ายมาร่วมทีม และจากที่ติดตามกันเบื้องต้นนะครับไปเป็นในแง่บวก โดยซาโซมาเน่นะครับได้รับไฟเขียวจากไบเยิร์นมิวนิกให้ดำเนินงานการหาสโมสรใหม่ได้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนื่องจากตัวเขาหมดอนาคตกับทีมแม้เพิ่งจะย้ายมาร่วมชายคาในถิ่นอลิอันซ์อารีนาได้เพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นเนื่องจากผลงานของเขาไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังนะครับและไปประเคนหมัดใส่เลรอยซาเน่โตรุกชาติเจ้าถิ่นจนเลือดอาบและนั่นทำให้เส้นทางของมาเน่กับทีมมาถึงทางตัน เนื้อหอมสุดๆเดออกเล็กชมเลนะครับมีถึงห้าทีมพร้อมดึงตัวไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ขอให้ได้ทีมลงเล่นสกายสปอร์ตนะครับและเดอะมิลเลอร์สองสื่อชื่อดังของเมืองพอดีรายงานมาว่าอเล็กออกเล็กชมเลนที่เพิ่งแยกทางกับลิเวอร์พูลนั้นหลังไม่ได้รับการต่อสัญญาชุดใหม่ก็มีถึงห้าทางเลือกสำหรับโอกาสได้ต้นสังกัดใหม่ในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แหล่งข่าวระบุว่าอเล็กออกเล็กชมเลนครับที่สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวหลังหมดสัญญากับลิเวอร์พูลได้รับความสนใจจากเบรนท์ฟอร์ดและแอสตันวิลล่าสองทีมร่วมศึกพรีเมียร์อังกฤษที่พร้อมมอบโอกาสให้เขากลับมาพิสูจน์ตัวเองโดยเฉพาะรายแรกที่เคยเซ็นสัญญาระยะสั้นกับคริสเตียนอีริกเซนในช่วงพักพื้นจากอาการหัวใจก่อนที่ย้ายไปสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนอกจากนี้ครับเบซิตัสทีมชั้นนำจากตุรกีก็พร้อมยื่นค่าจ้างสูงสุดของสโมสรให้อเล็กออกเล็กเชมเลนให้ย้ายไปร่วมงานด้วยกันรวมถึงสโมสรที่ไม่เปิดเผยชื่อจากลีกซาอุและเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา ไม่ย้ายจบนะคิมมิชชี้ชัดอนาคตกับไบเยิร์นมิวนิกหลังตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ อกหักทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อเป้าหมายอย่างโยชัวคิมมิชนะครับประกาศแล้วว่าจะอยู่ต่อกับไบเยิร์นมิวนิกไม่ย้ายออกไปไหนในช่วงซัมเมอร์นี้ อกหักดังเปาะทั้งลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเมื่อเป้าหมายที่แอบลุ้นอยู่นั้นอย่างโยชัวคิมมิชกองกลางตัวเก่งจากไบเยิร์นมิวนิกประกาศแล้วว่าจะอยู่ต่อกับทัพเสือใต้ในซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงโดยไม่คิดย้ายออกไปซบตักทีมไหนทั้งสิ้น เจอร์เก้นคล็อปกุนซือลิเวอร์พูลเป็นข่าวว่าพร้อมคว้าคิมมิชหากนักเตะได้รับไฟเขียวในการย้ายออกจากอลิอันซ์อารีนาเพื่อนำมาเป็นแกนหลักชุดใหม่ในแดนกลาง แดนกลางของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับมีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยปล่อยไปแล้วนะครับทั้งเจมส์มิลเนอร์นาบีเกตาอเล็กออกเล็กซิมเลน รวมถึงฟาบิโอคาร์บโยขณะที่อเล็กซิสแม็กอลิเซอร์กับโดมินิกซบอสไลก็ย้ายเข้ามาใหม่คิกเกอร์นะครับสื่อของเมืองเบียร์ระบุว่าไบเยิร์นมิวนิกพร้อมแล้วที่จะปล่อยขายยูชูคิมมิชออกจากอลิอันซ์อารีนาเมื่อนักเตะไม่ค่อยเข้ากับสไตล์การเล่นฟุตบอลของกุนซือโทมัสทูเคิลเท่าที่ควรนะครับทำให้เจอร์เก้นคล็อปที่ชื่นชอบในตัวของคิมมิชมาอย่างยาวนานนั้นพร้อมลุยเข้าหาในทันทีหากทราบชัดเจนแล้วว่าไบเยิร์นมิวนิกเปิดไฟเขียวขาย เรื่องเดียวกันนะครับเป๊ปกูเดล่าที่เคยเป็นเจ้านายเก่าของยูชูคิมมิชมาก่อนก็ต้องการคว้าศิษย์เก่ามาเพิ่มเติมเพื่อมาเป็นตัวเลือกในแดนกลางเช่นเดียวกันและได้เล็งใช้งานความสารพัดประโยชน์ที่คิมมิชเล่นได้ทั้งกองกลางและฟูลแบ็กอย่างไรก็ตามคิมมิชเปิดเผยล่าสุดในวันนี้นะครับว่าผมมั่นใจและชัดเจนมากว่าตัวเองจะอยู่กับไบเยิร์นมิวนิกต่อไปมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมนีกล่าวผมจะลงเล่นในซีซั่นหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้กับไบเยิร์นมิวนิกไม่มีแผนการอื่นนอกเหนือจากนี้ แม็กอลิสเตอร์เปิดใจถึงเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลหลังจบปรีซีซั่นที่เยอรมัน ควันหลงหลังจากการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องปรีซีซั่นกอทอยเฟืองทีมจากลีกสองของเยอรมัน ซึ่งเสมอกับหงส์แดงลิเวอร์พูลจากพรีเมียร์ลีกไป สี่ ประตูต่อสี่ หลังจบเกมที่เยอรมันนะครับเป็นการเก็บตัวของลิเวอร์พูลอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มิดฟิลด์ดีกรีแชมป์โลกของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่ามันเป็นเกมปรีซีซั่นแน่นอนว่าเราต้องการชัยชนะเสมอแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญที่สุดเรารู้ว่าเราต้องปรับปรุง สองสาม อย่างมีแง่ดีหลายอย่างที่ได้แคมป์เก็บตัวจากที่นี่ผมเป็นนักเตะที่ต้องทำความรู้จักเพื่อนร่วมทีมจุดแข็งและจุดอ่อนของพวกเขาแต่ผมคิดว่ามีนักเตะดีๆหลายคนที่นี่และเราสามารถต่อยอดบางอย่างที่มีความสำคัญการต้อนรับจากทีมก็มหัศจรรย์มากพวกเขาคอยช่วยเหลือผมตลอดมันทำให้ผมสามารถทำงานอย่างเต็มที่ในสนามมันจึงเป็นสิ่งที่ดีจริงๆเราทุกคนคอยช่วยเหลือกันและกันภายในสนามและนั่นเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับเป้าหมายของเราและเราจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อที่จะได้มีฤดูกาลที่ดีเมื่อถูกถามถึงความฟิตและความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่จะมาถึงนี้แม็กอลิสเตอร์ตอบว่าใช่แน่นอนมันเป็นปรีซีซั่นที่ยากเราเราทุกคนรู้ว่าส่วนนี้มันมีความสำคัญมากต่อฤดูกาล ซึ่งอย่างที่คุณเห็นการซ้อมวันละสาม session ไม่ใช่เรื่องง่ายในทุกๆวันแต่เราก็กำลังทำมันเช่นกันและโดยรวมมันก็เป็นปรีซีซั่นที่ดีมากโดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปลิเวอร์พูลของพวกเราจะพบกับเลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ สามสิบ กรกฎาคมนี้นะครับตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ